ใครที่มา Nagoya และเป็นแฟนการ์ตูนจีบริไม่อยากให้พลาดคาเฟ่นี้เลยจริงๆ ร้านน่ารักมาก ขนาดขนมยัง keep theme จีบริอร่อยและราคาไม่แพงด้วย เดินจากสถานีใต้ดินคามิมาเอสึไม่ถึง ห้า นาที ร้านจะอยู่ที่ชั้น สาม มีน้องโคดามะจาก Princess Mononoke นำทางขึ้นไป จริง ๆ ร้านนี้ต้องจองมาก่อน แต่วันนี้พวกเราโชคดีมาก walk in มาจังหวะโต๊ะว่างพอดี ร้านจะเป็นคาเฟ่ในธีมจีบริมาถึงโต๊ะก็เจอจีจิกับลิลลี่มาต้อนรับ เป็นแมวจากเรื่องแม่มดน้อยกิกิ มีใครเป็นแฟนเรื่องนี้บ้าง เมนูเขาทำน่ารักเนอะมีภาษาอังกฤษด้วยไม่ต้องกลัวสั่งไม่ถูก อาหารเครื่องดื่มก็ inspire มาจากการ์ตูนเรื่องต่างๆ ระหว่างรอขนมไปเดินดูรอบๆร้านกัน ต้องบอกก่อนว่าร้านนี้ไม่ใช่ Official Cafe ของจิบริแต่รู้สึกได้เลยว่าเจ้าของร้านต้องชื่นชอบการ์ตูนจิบริมากๆ เพราะแทบทั้งร้าน decorate ไปด้วยของสะสมแบบต่างๆ เยอะมาก มีทั้งหนังสือตุ๊กตาโมเดล figure ให้เราหยิบจับชื่นชมกันได้ แต่ก็เบามือกันหน่อยนะทุกคน แล้วในบรรดาจักรวาลจิบริชอบเรื่องไหนกันที่สุด ส่วนฉันกับไอตัวดีนี่แฟน Spirited Away เลย ที่นี่เขาจัด space ค่อนข้างดีห่างๆแบบเมาส์กับเพื่อนได้โต๊ะข้างๆไม่ได้ยินหยอกๆคือให้คนมาเดินดูแต่ละมุมได้ไม่รบกวนกันโต๊ะที่นั่งก็ไม่ได้วางเบียดเบียดเหมือนหลายๆร้านในญี่ปุ่น วันนี้สั่งขนมกับเครื่องดื่มมาคนละอย่าง แต่จริงๆเขามีอาหารด้วยชอบ Presentation เขาอ่ะมันน่ารักมาก อย่างจานนี้ถ้าจำกันได้เหมือนในฉากท้ายๆจากเรื่อง Spirited Away ที่เซนไปหาคุณยายเซนิบะที่บ้านแล้วคุณยายก็ต้อนรับด้วยขนม จานนี้มีทั้งชีสเค้กอร่อยเลย แล้วก็เนื้อเนียนละมุนมากมากับพายแต้มแยมสตรอเบอรี่แล้วก็บิสกิต อีกจานเป็นเมนูจากเรื่องโทโทโร่ตอนที่เมย์เดินไล่เก็บลูกโอ๊กแล้วก็บังเอิญเห็นมินิโทโทโร่น้องก็ตามไปจนเจอกับโทโทโร่ตัวยักษ์ จานนี้ก็จะมีเลมอนเค้กเนื้อฟูนุ่มหอมกลิ่นเลมอน มีไอติมวานิลาแล้วก็แอลมอนด์เคลือบช็อกโกแลต ส่วนเครื่องดื่มแก้วนี้เป็นลามูเนะโซดาหรือเลมอนเนดโซดานั่นเอง เขาก็ inspire มาจากเรื่องโปเนียวลูกปลาที่หนีเที่ยวมาบนผิวน้ำดูแม้แต่ที่รองแก้วก็ยังคุมธีม ส่วนอีกแก้วเห็นเครื่องบินแบบนี้ใครรู้บ้างมาจากเรื่องอะไร เป็นชานมมีส่วนผสมของดอกอัญชันแล้วก็มัทฉะอร่อยรสชาติดีทุกเมนูเลย และที่ทานวันนี้ตีเป็นเงินไทยอยู่ประมาณเจ็ดแบงค์แดงราคาน่ารักด้วย แต่ร้านเขารับเฉพาะเงินสดนะ แล้วก่อนลงบันไดมองดีๆจะมีโต๊ะอยู่ตัวหนึ่งมีแผ่นพับแจกฟรีน่ารักมาก เลยหยิบติดกันมาคนละปึก เอ้ยคนละแผ่นเป็นที่ระลึกแนะนำมากๆร้านนี้